จากการทำการเกษตรเพื่อหารายได้เสริม และพักผ่อนหย่อนใจในยามว่างจากงานประจำ นายมะซากรี มะเซ ได้พลิกฟื้นผืนดินจำนวน 3 ไร่ ที่ถูกทิ้งร้างจากการทำนามากว่า 10 ปี ซึ่งหลายคนมองว่าไม่สามารถกลับมาทำการเกษตรได้ โดยเบกรีได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการทำแปลง ในทุกๆเย็น เบกรีและภรรยาจะใช้เวลาหลังเลิกงาน มาฟื้นฟูนาร้างให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง การทำการเกษตรของเบกรีที่ไม่เหมือนชาวบ้าน จนถูกมองว่าบ้า ไม่มีทางสำเร็จอย่างแน่นอน จากคำดูถูกถากถาง ถูกเปลี่ยนเป็นพลังให้มุ่งมั่นและพัฒนา จนประสบความสำเร็จในระยะเวลาเพียง 5 ปี จากพื้นที่ 3 ไร่ ปัจจุบันมีพื้นที่ทำการเกษตรกว่า 10 ไร่ เกิดเป็นสวนมะนาวอุ่นรัก
สวัสดีครับ ผมนายมะซากรี มะเซครับผมความคิดริเริ่มครั้งแรกที่ผมทำเกษตรแปลงนี้คือ Overtime Farm ฟาร์มร่วมเวลา ผมจะเอาเวลาว่างตอนเช้ากับตอนเย็น แล้วก็วันไหนที่ผมไม่ทำงานก็ผมก็ลงในพื้นที่เกษตรทั้งวันเลยครับผม แรกเริ่มผมทำเกษตรปีประมาณปี 2556 แล้วก็ เกือบนี้ก็เกือบ 10 ปีแล้วครับ แปลงของผมตรงนี้เป็นที่น้ำหลากฮะว่าถ้าเวลาฝนตกหนักๆสักชั่วโมงหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นน้ำท่วมเลยครับผมสุดท้ายผมก็ได้มาพลิกแพลงได้เอานวัตกรรมคือผักยกแคร่ เพราะว่าส่วนมากที่สวนแห่งนี้จะ ผัก ปลูกก็จะอยู่ในเข่ง แล้วก็ที่เน้นที่สุดคือยกแคร่ครับผมแล้วก็ลอยฟ้าด้วยครับ ในส่วนที่ผมทำการเกษตรในสวนแปลงนี้ฮะผม ได้น้อมรับขององค์ในหลวงอดีตรัชกาลที่ 9 คือทำเศรษฐกิจแบบพอเพียงฮะพอมีพอกินพอใช้ แล้วก็ในสวนของแปลงของผมในสวนนี้ผมได้ทำการเกษตรคือ 1 ปลูกผัก 2 ปลูกไม้ยืนต้น แล้วก็ 3 เลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงปศุสัตว์ มีเป็ดมีไก่ แล้วก็ตอนนี้ผมเพิ่ม วัวแล้วก็กระต่ายด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ตรงนี้คือผมเน้นปลูกผักปลอดสารพิษครับผม
แบกรีได้มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีการหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติม เพื่อต่อยอดอาชีพของตนเอง จนได้รับคัดเลือกให้เป็น Smart Farmer จากสำนักงานเกษตรอำเภอระแงะ เป็นประธานสพก.เครือข่ายตำบลกาลิซา เป็นที่ปรึกษาผู้นำท้องถิ่น และเป็นแหล่งจำหน่ายผลผลิตของชุมชน นอกจากนี้ยังได้ช่วยเหลืองานต่างๆของชุมชนอีกด้วย ด้วยสภาพดินที่ไม่เหมาะสมกับการปลูกพืช แบกรีจึงได้พัฒนาปรับปรุงพื้นที่ให้มีความอุดมสมบูรณ์ กิจกรรมการผลิตของสวนแบกรี เน้นการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อนุรักษ์พื้นดินและระบบนิเวศ ให้มีความหลากหลายเกื้อกูลกัน บนฐานของหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ในสวนการทำงานของสวนแห่งนี้คือผมใช้หลักการคือผมบ่มดินบำรุงดินไม่ใช้สารกำจัดศัตรูพืชมีการผสมผสานระหว่างการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์โดยคำนึงถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติควบคู่ไปกับการดำเนินกิจกรรมต่างๆดังนี้ 1. ทำการเกษตรแบบปลอดสารพิษเน้นเกษตรอินทรีย์การใช้สารธรรมชาติในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช 2. เศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรของเสียต่างๆเช่นมูลสัตว์เศษอาหารเศษพืชผักผลไม้ใช้เป็นอาหารสัตว์ทำปุ๋ยอินทรีย์ 3. ระบบนิเวศของฟาร์มมีความหลากหลายทางชีวภาพที่ดีนำไปสู่ความร่มรื่นภูมิทัศน์ที่สวยงามอย่างธรรมชาติ 4. กิจกรรมการเลี้ยงไก่ใช้น้ำหมักชีวภาพในการกำจัดกลิ่นและบำบัดน้ำเสีย 5. การทำฝายชะลอน้ำขุดบ่อน้ำและคลองไส้ไก่เพื่อสำรองน้ำไว้ใช้ในยามที่ประสบภัยแล้ง 6. ปลูกหญ้าแฝดบริเวณรอบขอบบ่อน้ำเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน 7. หว่านเมล็ดปอเทืองเพื่อปรับปรุงดินในพื้นที่ปลูกข้าวและปรับปรุงดินภายในสวน 8. การปลูกผักตบชวาบริเวณฝายชะลอน้ำเพื่อการกรองตะกอนของเสียจากการเลี้ยงสัตว์ในฟาร์มก่อนปล่อยน้ำลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ
เบกีเป็นต้นแบบของเกษตรกรที่มีความมุ่งมั่น และก็ความพยายามที่จะพัฒนาและก็สืบสานให้งานเกษตรเนี่ยอยู่คู่กับผืนแผ่นดินของอำเภอระแงะนะคะจากที่สำนักงานเกษตรอำเภอระแงะได้เข้ามาส่งเสริม และก็เรียนรู้ และก็แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ร่วมกับเบกีเนี่ยจะเห็นว่าผลสำเร็จที่เกิดขึ้นกับเบกีแล้วก็เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ก็คือจะมีการขยายผลไปสู่เกษตรกรในพื้นที่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นใน ตำบลกะลีซาเองนะคะแล้วก็ตำบลใกล้เคียงนะคะแล้วก็สามารถที่ว่าจะมีการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร แล้วก็เครือข่ายเกษตรกรทำให้มีคุณภาพชีวิตและก็ความยั่งยืนเกิดขึ้นต่อไปค่ะ